ตอนนี้ ก็เอามือเนาะ แดดร่มลมตกดีนะครับ เอาก็ไม่ให้การเสียเวลานะครับ เพื่อ ก็เริ่มเนาะ เปิดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีเนาะแปลง เนาะ คุณสิงห์ไพจำปาแดงณบัดนี้ครับขอบคุณครับ เชิญขึ้นเนาะมาพูดคุยนะครับ
ประมาณสามปีน่าจะ น่าจะมีคนมาดูงานอยู่ พอศูนย์เรียนรู้ผมนี่ก็เป็นเป็น เป็นแปลงผักเป็นอาชีพอยู่แล้วฮะผมทำผักมาก็ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบปีทำแต่ผักก็ทำลำไยเจ๊งหมด ก็เลยเลิกเดี๋ยวนี้จะจะเลิกลำไยมาทำผักเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแล้วก็จะมาปลูกต้นไม้แบบโคกหนองนาโมเดล จะได้อาศัยอยู่กับต้นไม้
สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองเชิญชวนพี่น้องรับฟังข้อมูลข่าวสาร โคกหนองนานำมาส่งเสริมโครงการ โคกหนองนานำมาส่งเสริมโครงการสร้างอาชีพสร้างงานให้คนอีสานบ้านเรา เกษตรกรรมเราทำมาแต่นมนานด้วยปณิธานขององค์พ่อหลวงรอเก้า อยู่ดีกินดีตามแนววิถีไทยเฮา อยู่ดีกินดีตามแนววิถีไทยเฮาในหลวงรอสิบของเราดำริโครงการโคกหนองนา โคกหนองนานำพาให้สุขใจ หลักทฤษฎีใหม่ให้มันคงยั่งยืนพื้นดินพื้นนาเรามาช่วยกันพลิกฟื้นพื้นดินพื้นนาเรามาช่วยกันพลิกฟื้นกลับบ้านเราคืนฟื้นดินโคกหนองนา ขุดสระปล่อยปลาทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ปลูกผักต้นไม้ นานา กระท่อมหลังน้อยเราได้อาศัยชายคา กระท่อมหลังน้อยเราได้อาศัยชายคาชีวิตมีสุขนักหนาที่โคกหนองนาบ้านเรา